สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL TAROT หนึ่ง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  ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความจากจักรวาลถึงคุณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์พลังงานของท่านที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ เรื่องสำคัญสิ่งสำคัญคำแนะนำคำนำทางจากจักรวาลถึงคุณ จะเป็นเรื่องใดให้ไพ่สื่อสารข้อความนำทาง พลังงานโดยภาพรวมของคุณสำหรับวันนี้ ขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้เพื่อเป็นหัวข้อนำทาง จากจักรวาล ตัวตนของคุณสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ และจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณ พลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม สี่ใบ ใบที่หนึ่ง เดมเพรส ใบที่สอง ห้าถ้วย ใบที่สาม ห้าไม้ และใบที่สี่ เด็กถือเหรียญ พลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชมโดยภาพรวม คือพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นเส้นทางใหม่ด้วยพลังที่พร้อมจะลุย พลังที่พร้อมจะผจญภัย การเริ่มต้นทำตามความฝันที่อยู่ในใจของคุณ การเริ่มต้นสู่ความสุขครั้งใหม่ การเริ่มต้นสู่ความมั่นคง ในชีวิต พลังตัวตนของคุณคือพลัง ของผู้มีความมั่นคง ความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ในตัวตน พลังแห่งความรัก ผู้ให้ พลังแห่งความเมตตา และพลังแห่งการเยียวยา ตัวตนของคุณคือผู้ที่ก้าวข้ามผ่านจากความทุกข์ การก้าวข้ามจากความมืดมน การหลุดพ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง การก้าวข้ามจากบททดสอบปัญหาวิบากกรรม การเรียนรู้ การพัฒนาตัวเอง การพัฒนาตัวตนและจิตวิญญาณ สู่ความแข็งแกร่ง สู่การเอาชนะ จากปัญหาการเรียนรู้ การเรียนรู้จากบททดสอบความทุกข์ ปัญหา ความขัดแย้ง วิบากกรรม การก้าวข้ามจากบททดสอบ การหลุดพ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง การก้าวข้ามจากความทุกข์บ่วงกรรม การเริ่มต้นใหม่สู่เส้นทางใหม่ของคุณ พลังงานตัวตนของคุณ การหลุดพ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง การก้าวข้ามจากบททดสอบวิบากกรรม การเริ่มต้นใหม่ด้วยพลังแห่งหัวใจที่มุ่งมั่น การเริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ ความสุข ความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ สำหรับพลังงานของคุณวันนี้ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ ต้องการสื่อสารข้อความสำคัญ เรื่องสำคัญถึงคุณ เป็นเรื่องใดสำหรับวันนี้ให้ไพ่นำทาง สำหรับพลังงานของคุณ การเริ่มต้นใหม่สู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่จะนำทางสู่ความสุข ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ คำแนะนำคำนำทางจากจักรวาลใบที่หนึ่ง The World ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขความสำเร็จ แปดถ้วยการหลุดพ้นการเดินออกจากเส้นทางเดิมสู่ชีวิตใหม่ เก้าไม้พลังแห่งการต่อสู้ความมุ่งมั่นและจิตวิญญาณของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ หนึ่งไม้สัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงาม คำแนะนำคำนำทางจากจักรวาลถึงคุณ เรื่องสำคัญสำหรับวันนี้ คือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามที่ชัดเจน ไพ่หนึ่งไม้สัญญาณแห่งการเริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ ชีวิตใหม่แรงบันดาลใจการเริ่มต้นสู่หน้าที่การงานและภารกิจ ครั้งใหม่ของคุณการเริ่มต้นทำตามเสียงหัวใจความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณ การเริ่มต้นสำหรับวันนี้ก้าวแรกที่จะเติบโตสู่ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่การก้าวสู่ความสุขความสำเร็จ ความฝันที่เป็นจริง ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งในชีวิตและจิตวิญญาณของคุณ พลังของคุณคือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ไม่ยอมแพ้ ผู้มีความมุ่งมั่นความพยายาม จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้จุดยืนและอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่ พลังของคุณจะนำทางสู่การก้าวข้ามจากปัญหา อุปสรรคขวากหนามการเดินทาง สู่เส้นชัยการเดินทาง การหลุดพ้นจากเส้นทางเดิมสู่เส้นทางใหม่ การหลุดพ้นจากบททดสอบวิบากกรรม การหมดทุกข์หมดโศก การเริ่มต้นสู่เส้นทางแห่งชีวิตใหม่ สัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงาม การเดินทางครั้งใหม่ของคุณ สู่เส้นทางแห่งความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ คือพลังงานที่สำคัญของคุณสำหรับวันนี้ บทสรุปบทส่งท้ายคำแนะนำคำนำทางเพิ่มเติมสำหรับพลังงานของคุณ จะเป็นเช่นไรให้ไพ่สื่อสารนำทางสำหรับพลังงานของคุณ พลังงานแห่งการเริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ สัญญาณแห่งการเริ่มต้นสู่ความสุข ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ และการจบสิ้นจากบททดสอบวิบากกรรม บทสรุปบทส่งท้ายคำนำทางจากจักรวาลใบที่หนึ่ง สองดาบ การเลือกการตัดสินใจ ใบที่สอง ความมุ่งมั่นความพยายามการเรียนรู้ ใบที่สาม เจ็ดถ้วยความฝันที่อยู่ในใจ และใบที่แปด ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ บทสรุปบทส่งท้ายโดยภาพรวมพลังงานของคุณ คือการก้าวข้ามจากด้านมืดสู่แสงสว่าง การหลุดพ้นจากความทุกข์สู่ความสุข การก้าวข้ามจากวิบากกรรมหมดทุกข์หมดโศก หลุดพ้นจากเงามืดพลังงานด้านลบ การเริ่มต้นใหม่สู่เส้นทางใหม่ การเลือกเส้นทาง การตัดสินใจและความชัดเจนในชีวิตที่จะเกิดขึ้นกับคุณ การหลุดพ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง การเริ่มต้นใหม่ สัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงาม การเริ่มต้นสู่เส้นทางแห่งความฝันที่อยู่ในใจของคุณ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ การเริ่มต้นการลงมือทำ จิตวิญญาณของนักสู้ ความทุ่มเท ความพยายาม การทำในสิ่งที่รักที่ฝันและความตั้งใจของคุณ และการเลือกเส้นทางที่ชัดเจน คุณมาถูกเส้นทางแล้ว การเริ่มต้นใหม่ และสัญญาณแห่งการเริ่มต้นที่สวยงาม ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ปาฏิหาริย์แห่งแสงสว่าง ที่จะนำทางคุณสู่ความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ การก้าวข้ามจากบททดสอบความทุกข์วิบากกรรม การเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่ที่สวยงาม พลังงานตัวตนของคุณ ไพ่ Major Arcana สองใบ The Empress และ The World สัญลักษณ์แห่งความสุข ความสมหวัง ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความฝันที่เป็นจริง วัฏจักรที่สมบูรณ์ จุดสูงสุดแห่งชีวิตของคุณ ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ปาฏิหาริย์แห่งการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณ การเริ่มต้นเดินทางใหม่ ความมุ่งมั่น ความพยายาม จิตวิญญาณของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ของคุณ และเส้นทางใหม่ที่เลือกแล้ว ความชัดเจน ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ การต่อสู้กับวิบากกรรม การหลุดพ้นจากความทุกข์ การหมดทุกข์หมดโศก การเดินก้าวออกจากเส้นทางเดิม สู่เส้นทางใหม่ การหลุดพ้นจากด้านมืดสู่แสงสว่าง พลังแห่งความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นของคุณ สู่การเริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณ การเริ่มต้นใหม่ก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ก้าวแรกที่จะนำทางสู่ปาฏิหาริย์ เรื่องไม่คาดฝัน เรื่องไม่คาดคิด การเติบโตอย่างรวดเร็ว ปาฏิหาริย์และการเริ่มต้นใหม่ของคุณ เส้นทางใหม่ของคุณ ปาฏิหาริย์แห่งแสงสว่างจะนำทางคุณ สู่เส้นทางใหม่ ความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และพลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ในตัวตน พลังตัวตนของคุณไพ่ The Empress และไพ่ The World ความสุข ความสมบูรณ์ และวัฏจักรที่สมบูรณ์แห่งชีวิต ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ การเริ่มต้นสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางแห่งความสุข ความมั่งคั่ง และแห่งความอุดมสมบูรณ์ คือเส้นทางชีวิตใหม่ของคุณและปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ของคุณที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้